ปิติปิโสภัคขวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตโนปุริสธรรมสาลาทิสัทถเทวมนุสสานางพุทโธภคขวาติสวาก้าโตภัคขวตาธรรมโมสันติติโกอากาศิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียิโกปจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปัติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางตตาริปุริสายุคานิอัถปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอหุเนโยปะหุเนยโยทักกิเนยโยอันตุริกะระนิโย โนตารังปุญญะเขตังโลกัสสัติจินดามณีปิยงมันตังยะสังถาสังโคอุปัสสันติสิเนหังปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโพสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโพเสทิกินเจเทโว เยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาริปุโตภววนตุเมสิทธิราพังชนะเยมณีจินดาปียังจะธนังสัพเพชนะปะหูชนะปิยังมะมะสักตวาพุทธัตนันโอสถทังอุตมังวารังอีต่างเทวมนุษานังพุทธเตเชนะสโสตินานาสันตุปตวาสัพเพทุก้าวุปัสมตุเต สักกตวาธรรมรัตะนังโอตะทังอุตมังวารังปาริราหูปัสสามะนังธรรมนาเตเชนะโสุธีนาณัสันตุปัตวาสัพเพพยาวูปัสมเณตุเตสักกตวาสังฆรตะนังโอสะทังอุตมังวารังอาหูเนยัางปาหูเนยยงสังฆเตเชนะนสุธีนาณัสันตุปัตวาสัพเพโรคาวูปัสมเณตุเต ติเตวิสุภะภะคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสสะทัมมะสาระถิสัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูห สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโฆญาติ่ทางจัตาริปุริสายุคานิอัตภุริสปุคาราเอสปะภะควโตสาวกสังโฆอามุเนโยปาหุเนโยทากิเนโยอันเชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสัตติ กินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพทันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเรเทโวสุโกเสติกินจิเทโวเยสโคปัชฌังสัมมิกินเนวัตตาปิยังกันตังสาริปุโตพวันตุเมสิทธิราพังชนะนัเยมณีกินดาปียังจา านางสัพเพชนาปะหูชนาปิยังมามาสักกตวาพุทธัตัณห์โอสถทังอุตมังวะรังหิตังเทวมุนสานางพุทะเตเจนะโสถินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุข้าวูปสมเณตุเตสักกตวาธรรมะตังโอสถทังอุตมังวะรังปาริราหูปสัมมะนางธรรมะเตเจนะโสถินานาสันตุปัตตวาสัพเพพะยาวูปสมเณตุเต สักตวาสังครตนาโอสะังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนัสุธีนันสั้นตุปตวาสัพเพโรคาวอปัสเมนตุเตอิติปิโสภักวะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรภุริสัทธามัสซาติสัทธาเทวมนโนซา낭พุทโธภคตวาเต ສະວາຄາໂຕພະ a ະວະຕາສະໂມສັນຕິຕິໂກອະກາລິໂກເອຫິພະສິໂກອະປະນຍິໂກປະຕັດຕັ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญาที่ทำจิตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุคะราเอสสะภะควโตสาวกสังโฆอหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนโยอัญชลีการานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนะอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตนจัมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเดเทโสุโพเทธิกินจิเทโวเยสกโกปัชฌัตสัมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตพระวันตุเมสิทธิราพังชนะนเยยะมณีจินดาปียังจักท่านังสัพเพชนาปะหูชนาปียังมามา สักกตทวาพุทธรัตนงโอสะทังอุตะมังวะรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนาสโสทินา นาสันตุปัตตวะสัพเพทุกขาวุปัสมเณตุเตสัคตตวะธรรมรัตตนังโอสะทังอุตมังวะรังปะริรังหูปัสสะมะนังธรรมะเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพพยาวุปัสมเณตุเตสักตวะสังฆรัตตนังโอสะทังอุตมังวะรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพโรคาวุปัสมเณตุเต